MaplestoryR Evolution เติมเงินง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ เข้าได้ทั้งทางมือถือและ PC เพียงแค่ล็อกอินเข้าไปเลือกช่องทาง ID ของคุณที่ลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทำการกดเข้าศูนย์เติมเงิน ใส่เซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่น ใส่ตัวละครที่คุณใช้ หลังจากนั้นเลือกช่องทางที่คุณชื่นชอบแล้วก็ไปสนุกกับเกมได้เลยนะครับผม อย่าลืมมาเติมเงินกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม MaplestoryR Evolution กันต่อนะครับผม เป็นยังไงกันบ้าง พัฒนาตัวละครกันไปถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยยังพัฒนาตัวละครได้ไม่ดีพอเนี่ยลองมาดูคลิปที่ Rydens ดูนะครับเผื่อจะช่วยให้คุณเนี่ยพลังสูงขึ้นนะครับ เอาละมาเริ่มหัวข้อวันนี้กันเลยสำหรับตอนนี้เนี่ยตัวเกม MaplestoryR Evolution เนี่ยมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวซีซั่นพาราดินผจญภัย แล้วก็ในส่วนของตัว Maple Run กันนะครับผมสำหรับซีซั่นพาราดินผจญภัยเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวอีเวนท์ที่เมื่อคุณทำเงื่อนไขของมันครบเนี่ยคุณจะได้รับรางวัลแล้วก็ค่า Active นะครับเอาไว้ใช้สำหรับแลกรางวัลใหญ่อย่างตัวการ์ดส้มเลยทีเดียว เป็นกิจกรรมที่แจกฟรีเล่นง่ายไม่ยากเลยนะครับ แค่คุณทำเงื่อนไขให้ผ่านในทั้ง 5 วันเนี่ยคุณก็จะได้รับรางวัลใหญ่ถึงตัวการ์ดส้มไปใช้งานเลยทีเดียว ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Maple Run นะครับ ซึ่ง Maple Run เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่คุณจะได้รับเหรียญมาแลกของนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยง่ายๆไม่ยากก็คือ คุณจะต้องไปเล่น Daily ประจำวันนะครับ เมื่อคุณเล่น Daily ประจำวันเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของตัวหลักฐานวิ่งนะครับ ก็คือลองทำให้ดูสมมติว่าคุณเล่น Daily ประจำวันใช่ไหมคุณกดรับรางวัลเลยนะครับ มันจะอยู่ในหมวดอันแรกเลยก็คือจะได้ตัวของเหรียญวิ่งมา ซึ่งก็จะได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากคุณได้เหรียญวิ่งมาแล้วเนี่ยคุณก็ไปทำการเล่นอีเวนต์กันเลยกดเข้าไปที่ Maple Run นะครับ กดลงสนามวิ่ง ซึ่งก็จะมีสนามวิ่งให้คุณเล่น 2 แบบนะครับ จะเป็นสนามทั่วไปกับสนามแบบหรู ซึ่งสนามแบบหรูเนี่ยจะใช้เพชรในการเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยเล่นทั้งทีก็ต้องเล่นแบบหรูๆไปเลยใช่ไหมไปลุยเลยครับสำหรับการเล่นง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็แค่เล่นคล้ายๆการแบบกดวิ่งนะครับ ก็คือกด spacebar ที่ปุ่มนะครับ แล้วก็ดูหัวใจข้างบนของเราให้ดีๆนะครับ อย่าให้มันชนมอน ถ้ามันชนมอนเนี่ยเลือดหัวใจเราจะลดนะครับ แต่ในสถานะวิ่งของเราเนี่ยก็คือเรายังวิ่งได้อยู่นะโอเค ตอนนี้วิ่งหมดแล้ว เราต้องห้ามชนมอนแล้วนะครับวิ่งเก็บดูดมาก็จะดูดดาวนะครับ ยิ่งคุณได้ดาวเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้คะแนนเยอะนะครับอุ้ยกระโดดหลบมอนนะครับผม กิจกรรมก็ง่ายๆไม่ยากนะครับ วิ่งไป วิ่งไป จะมีระยะทางบอกอยู่นะครับ ว่าเรามาแล้วกี่ทางนะครับ ด้านบนนะครับวิเรากระโดดพลาดขึ้นไปชั้น2ไม่ได้โหเสียเหรียญไปเยอะเลยได้ข้างล่างก็ได้ boost มาครับนี่ตอนที่เราได้ boost ครับเราก็จะเหมือนแบบเป็นอมตะเลยนะเราก็วิ่งเก็บเหรียญได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเจอแม่เหล็กจัดไปครับดูดเหรียญดูดเหรียญดูดเหรียญเอามาเอาเหรียญมาเยอะๆเอาเหรียญมาเยอะๆไป เก็บหัวใจ เก็บหัวใจ มีข้างล่างมีดูโอ้โหไม่ได้เข้าไปเอา ไม่เป็นไร หัวใจก็คือพลังชีวิตเรานะครับถ้าเกิดว่าเราไปชนมอนเนี่ยหัวใจเราก็จะลดนะครับผม เดี๋ยวเราวิ่งใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับตอนนี้เอาให้เยอะที่สุด ถ้าโดนมอนนะครับมันจะหัวใจลดนะครับเราโดนได้แค่3ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าจบ3ครั้งปุ๊บก็จะจบเลยเรียบร้อยครับผมหลังจากชนะแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับในส่วนของตัวผงอันนี้นะครับเอาไว้ในการแลกเหรียญครับแล้วก็จะได้ ranking แล้วก็เหรียญของตัวที่เราได้มานะครับคำนวณเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่ rank S นะครับเกมก็จะบอกว่าเนี่ยรีวิวรางวัลของคนที่ได้ระดับสูงสุดเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็เหรียญที่เราได้มาเนี่ยก็สามารถมาใช้ในการแลกร้านค้าสายรุ้งได้นะครับซึ่งก็จะมีไฮไลท์หลักเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวการ์ดทองแล้วก็ที่สุ่มหินเทพจันดารานั่นเองนะครับหรือคุณจะเก็บเป็นรางวัลใหญ่เอาไว้แลกก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณได้คะแนนมากพอเนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นการเก็บสะสมให้ครบ600เหรียญรุ้งนะครับก็คือสามารถจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณใจร้อนเนี่ยอยากจะได้ไวๆเนี่ยคุณสามารถจะมาอุดหนุนตัวเกมได้ที่แพ็กเกจสายรุ้งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี quest ให้ด้วยว่าเนี่ยถ้าคุณใช้งานเหรียญเนี่ยก็จะได้รับเหรียญโบนัสไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวอันดับด้วยยิ่งคุณได้อันดับเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่ง ดีเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามารถรับรางวัลได้นะครับมันจะมี ranking ให้มีเลเวลให้นะครับยิ่งแต่ละเลเวลสูงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งได้รางวัลเยอะเท่านั้นนะครับผม แล้วก็พี่เรนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับทาง MapleStory R Evolution ใน Discord นะครับตอนนี้ตัวเกมมีการจัดอีเวนต์3อีเวนต์ด้วยกันนะครับให้ผู้เล่นได้เข้าร่วมกันนะคืออีเวนต์แรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัว MapleStory R Evolution ร่วมกับทางหัวเว่ยนะครับทำการจัดกิจกรรม collab ร่วมกันซึ่งผู้เล่นหรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเข้าร่วมได้นะครับที่ตัวของร้านค้าหัวเว่ยโดยตรงเลยนะครับโดยของไทยเนี่ยจะอยู่ที่ร้านซีคอนสแควร์ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเข้าร่วมเนี่ยกิจกรรมจะจัดแค่2วันเท่านั้นนะครับก็คือ 5-6 สิงหาคมนี้เพียงแค่คุณไปที่ร้านนะครับทำการโพสต์รูปนะครับโซเชียลมีเดียของคุณนะครับพร้อมทั้งแฮชแท็ก AppGallery แล้วก็ MapleStory R นะครับคุณก็จะได้รับไอเทมที่ระลึกพิเศษไปเลยนะครับเป็นไอเทมมูลค่าค่อนข้างสูงเลยแล้วก็จะมีการคัดเลือกผู้โชคดี10ท่านด้วยนะครับรางวัลเป็นอะไรก็อย่าลืมไปติดตามกันดูนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของตัว Maple Story Cup นั่นเองนะครับโดยผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมการทำวิดีโอได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำวิดีโอผ่านทางช่องทาง YouTube หรืออื่นๆเนี่ยคุณก็จะได้รับในส่วนของตัวลุ้นรางวัลด้วยโดยจะเน้นไปที่ตัวของยอดวิวเป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่ายอดวิวสูงถึงระดับหนึ่งเนี่ยเกมก็จะทำการแจกตัวของเพชรแดงให้กับคุณเลยนะครับพร้อมดังหินเทพจันดาราไปสุ่มกาชากันอีกเพียบนะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าร่วมเนี่ยสามารถมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็มาลงทะเบียนการแข่งได้ที่ลิงก์ใน Discord นะครับผม สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆมันก็คือการแข่งกิจกรรมเก็บเลเวลนั่นเองนะครับโดยผู้เล่นที่จะเข้าร่วมเนี่ยก็คือจะมีรางวัลเลเวลให้ด้วยนะครับคือไม่ใช่แค่ว่าเล่นไปเรื่อยๆชิวๆนะจะมีแบบเร่งเวลให้ด้วยโดยตัวเกมเนี่ยจะบอกว่าถ้าคุณสามารถที่จะเล่นจนถึงเลเวล145เป็นคนแรกได้ของเซิร์ฟเนี่ยเอาไปเลยฉายาพร้อมเพชรแดงอีก 20,000 พร้อมทั้งของรางวัลอีกเพียบนะครับส่วนคนที่ ไม่ถึงเนี่ยก็ยังมีรางวัลให้อีกหลายรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ โดยกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมเลย ก็คือใครเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ยก็สามารถเข้าร่วมได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เกมกันดูหัวข้อสำคัญในการทำการ์ดกันต่อเลยนะครับ สำหรับระบบการ์ด monster นะครับจะปลดล็อกตอนผู้เล่นเลเวล 94 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งเมื่อเลเวลถึงแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้งานระบบการ์ด monster ได้นะครับในฟังก์ชันรวบรวม ซึ่งการ์ด monster เนี่ยก็จะสามารถใส่ได้ 3 หมวดด้วยกันนะครับ ก็คือโจมตีพิทักษ์แล้วก็ต่อต้าน โดยผู้เล่นเนี่ยก็จะสงสัยว่าเอ้พี่ใส่การ์ดยังไงดีถึงจะดีการ์ดมันมีหลายประเภทนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ เกรดฟ้า เกรดม่วง เกรดทอง เกรดส้มเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน ผู้เล่นสามารถมากดอ่านล่วงหน้าได้ที่ตัวของสมุดภาพ ซึ่งผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือการ์ดนะครับจะสามารถใส่ได้เป็นในรูปแบบที่เรียกว่าเซตนั่นเอง ซึ่งก็จะมีทั้งแบบเซต3เซต5นะครับ ซึ่งระดับสีม่วงเนี่ยจะมีเพียงแค่ระดับเซต3เท่านั้นก็คือใส่ได้แค่3ใบซ้ำกัน แต่ถ้าเป็นระดับสีทองสีส้มขึ้นไปเนี่ยจะสามารถใส่ได้2รูปแบบเลยก็คือเซต3ชิ้นกับเซต5ชิ้น โดยการใส่เนี่ยจะต้องใส่เหมือนกันทั้ง3ใบหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่งั้นไม่ทำงานเนี่ยอย่างตอนนี้ผมก็ใส่ตัวของการ์ดตัวของกุ้งเนี่ย3ใบพร้อมกัน ตัวความสามารถของเซต3ชิ้นก็จะทำงาน โดยความสามารถมันจะเขียนว่าตัวละครของคุณเนี่ยทุกๆ5เลเวลนะครับการ์ด monster ทั้งหมดของคุณเนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ก็คือตัวการ์ด monster เนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือมีพลังโจมตีของมันเองอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมอย่างการ์ดกุ้งเนี่ยก็จะมีพลังโจมตี 25,000 แต่ถ้าเราใส่3ใบเนี่ยก็จะเพิ่ม ประมาณ 60,000 damage เลยก็ถือว่าเยอะมากๆ การ์ดเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับเรานะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละใบเนี่ยใส่การ์ดใบไหนดี ก่อนที่เราจะไปดูว่าใบไหนใส่การ์ดอะไรดีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละใบหาได้จากที่ไหนนะครับ สำหรับที่แรกในการหาการ์ดนะครับก็ไม่พ้นที่อัญเชิญนั่นเองนะครับ โดยจะใช้ที่อัญเชิญเดียวเลยกันกับสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยใช้หินเทพจันดารานั่นเองนะครับ เมื่อใช้หินอันนี้เนี่ยก็จะสามารถอัญเชิญแล้วก็ขอพรการ์ดได้ โดยจะมีการันตีให้ เช่นเดิมนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอัญเชิญไปเนี่ยก็จะมีการันตีทั้งแบบสีทอง แล้วก็ทั้งแบบสีส้มให้ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูหนึ่งรอบนะครับจัดไป การันตีการ์ดระดับสีทองไปเลยปึ๊บ อันนี้ก็คือครบนะครับ จะการันตีเลยว่าจะได้การ์ดสีทองอย่างแน่นอนเห็นไหมได้มาแล้ว ซึ่งระหว่างการสุ่มเนี่ยก็จะมีการได้พวกสีฟ้าเอามาไว้ใช้สำหรับย่อยด้วยนะครับ โอเคได้มาเรียบร้อย สำหรับสถานที่ต่อไปในการหาการ์ดนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวการทดสอบพันธมิตรนั่นเอง โดยทดสอบพันธมิตรเนี่ยจะเป็น dungeon พิเศษที่ให้เราเนี่ยจัดการกับมอน100ตัวในเวลาที่สั้นที่สุดแล้วก็จัดอันดับกันนะครับ โดยจะมีรางวัลเป็นแบบทั้งรายวันแล้วก็เป็นแบบราย season ซึ่งรายวันเนี่ยยิ่งคุณทำอันดับได้สูงครับคุณก็ยิ่งได้จำนวนการ์ดและก็เศษการ์ดที่เยอะขึ้นอย่างตอนนี้ผมอยู่อันดับประมาณ 51-100 เนี่ยก็จะได้ตัวของตำราการ์ดนะครับซึ่งก็จะมีสุ่มนะครับทั้งแบบเศษการ์ดแล้วก็แบบการ์ดเต็มก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะได้แบบไหนบางทีเราดวงดีเนี่ยเปิดไปเนี่ยก็คือได้การ์ดทองใบเต็มหรือการ์ดม่วงใบเต็มเลยนะครับที่นี่จะเป็นที่หลักในการหาการ์ดนะครับแล้วก็จะมี ตัวของรางวัล season นะครับที่จะได้ทั้งตัวของเหรียญเอาไว้แลกแล้วก็ได้ทั้งตัวเศษการ์ดด้วย ซึ่งเวลาคุณลงผ่านเนี่ยมันจะยังไม่ให้เหรียญเลยนะเหรียญเนี่ยมันจะส่งให้เป็นรายวัน โดยเราได้มาเนี่ยเราก็สามารถเอามาแลกเศษการ์ดต่างๆได้ในร้านค้าทดสอบนั่นเองเนี่ยตอนนี้เรามี 500 ใช่ไหมเมื่อกี้เราเพิ่งได้อะไรมาเราเพิ่งได้ตัวของหอยทากมา เราก็ทำการซื้อไปเลยครับนี่เราก็จะได้การ์ดหอยทากมาละ2ใบ เมื่อเราเก็บครบเซต3ใบเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ส่วนการเล่นนะครับก็ง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็คือกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปต่อสู้กับดัน ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด 2 นาทีเท่านั้นเอง เมื่อคุณจัดการ monster ได้เนี่ยก็จะสามารถรู้เลยว่าคุณเนี่ยทำคะแนนได้อันดับประมาณเท่าไหร่นะครับผม นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวอีเวนต์แล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้รับไอเทมเศษการ์ดและก็การ์ดมาใช้เช่นเดียวกันอย่างในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวซ่อมเครื่อง timer นะครับเมื่อคุณใช้งานในการซ่อมแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับเศษอาเน่มา ซึ่งเอาไว้ใช้ในการแลกการ์ดได้ แต่ว่าการ์ดในเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวของเศษล้วนๆนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถเลือกได้เลยว่าที่จะใช้กี่เศษ ซึ่งจะต้องเก็บทั้งหมด 120 เศษนะครับจึงสามารถผสมเป็นระดับสีทองได้ อันนี้ก็อยู่ที่คุณเลยว่าแลกอะไรไปอย่างผมเนี่ยก็แลกพวกกุ้งกับตัวปลาหมึกไปแล้วในเศษกิจกรรมนี้ หรือจะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมอย่างที่เขาแจกเลยอย่างเช่นตัวของ season พัฒนาผจญภัยที่เราเพิ่งอธิบายไปก่อนหน้านี้เนี่ยว่า ถ้าคุณเล่นกิจกรรมจนครบเนี่ยก็จะได้รับไปถึงระดับการ์ดเต็มที่เป็นระดับสีส้มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Maple Run นะครับที่สามารถเอาร้านค้าเนี่ยมาแลกพวกเศษการ์ดต่างๆได้นะครับเห็นไหมมีเศษการ์ดให้แลกแล้วก็มีตัวของเศษการ์ดส้มให้แลกด้วยหรือคุณจะอุดหนุนด้วยการใช้การซื้อแพ็คต่างๆครับที่มีการได้เหรียญหรือได้เศษการ์ดโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันผมเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าเราจะพัฒนาการ์ดแบบไหนดีให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เมื่อเราได้การ์ดมาแล้วนะครับการ์ดก็จะอยู่ในส่วนของตัวการ์ด monster นะครับแล้วก็กระเป๋าเป้นั่นเองโดยเมื่อคุณได้มาเนี่ยคุณก็สามารถใช้งานการ์ดต่างๆได้เพียงแต่ว่าการ์ดต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ใช้นะคุณสามารถที่จะทำการย่อยทิ้งได้ ซึ่งการ์ดที่คุณจะได้มาเนี่ยก็จะมีทั้งการ์ดฟ้าการ์ดม่วงการ์ดทอง แล้วก็การ์ดส้มโดยการ์ดฟ้าเนี่ยจะเป็นการ์ดที่คุณสามารถย่อยได้เลยเพราะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ส่วนการ์ดม่วงเนี่ยต้องระวังไว้นะครับเพราะว่าการ์ดในแต่ละครั้งนี้ที่คุณทำการแยกหรือคุณทำการย่อยมาเนี่ยคุณจะไม่ได้รับตัวการ์ดกลับมา ก็คือสมมติว่าคุณย่อยไปแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีกนะครับ เช่น สมมติเราลองย่อยให้ดูใบหนึ่งยืนยันแยกตัวของการ์ดหอยทากสีฟ้า คุณจะได้รับสิ่งที่เรียกว่าผลึกมานาที่เอาไว้ใช้สำหรับ ในการตีบวกการ์ดนะครับ ปาบกดไปปุ๊บคุณเห็นเลยว่าการ์ดมันหายไปนะครับ มันไม่ใช่การ reset นะครับ มันคือการย่อยเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณย่อยไปแล้วเนี่ย คุณจะสามารถเอามาตีบวกการ์ดได้อย่างเงี้ย ก็จะใช้ในส่วนของตัวผลึกมานาป้าบตีไปเนี่ย status ก็ขึ้นใช่ไหม ทีนี้ผลึกมานาเนี่ยจะหาจากไหนนะครับผลึกมานาเนี่ยจะได้หลักๆ เลยก็คือจะได้มาจากการลงท้ารบตัวโจมุนเหลิงนะครับ ซึ่งเมื่อคุณผ่านด่านไปได้เนี่ยก็จะได้รับตัวของรางวัลในการผ่านครั้งแรกนะครับ ก็คือผนึกมานาจำนวนมากนั่นเองยิ่งคุณไปชั้นสูงเท่าไหร่ คุณก็ได้รับผนึกมานาเยอะเท่านั้นนะครับรวมไปถึงรางวัลรายวันก็จะได้ในส่วนของตัวเศษสำหรับในการตี บวกการ์ดเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาเลือกการ์ดที่จะใช้กันโดยผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆตามนี้นะครับสำหรับในส่วนของหมวดหมู่นะครับก็อธิบายไปแล้วก็คือจะมีทั้งหมด3หมวดหลักๆด้วยกันก็คือเซตโจมตีเซตป้องกันแล้วก็เซตผู้พิทักษ์นะครับโดยในแต่ละหมวดเนี่ยเราจะเอาแบบให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือจะแบ่งเป็น3ประเภทย่อยใหญ่ๆเลยนะครับก็คือ เพิ่มพลังโจมตีโดยตรงก็คือใส่เข้าไปปุ๊บเพิ่มพลังโจมตีเพียวๆเลยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรยุ่งยากใส่ปุ๊บเพิ่มปั๊บเลยก็คืออันนี้จะเป็นการใส่เซตที่ว่าใส่แล้วทุกใบเพิ่มพลังโจมตีทุกใบเลยนะครับก็คือเป็นเซตการ์ด monster แต่แบบที่2เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของการขึ้นอยู่กับการตีบวกก็คือมันจะเน้น สำหรับคนที่แบบว่าเน้นการตีบวกการ์ดโดยรวม แบบบางคนเนี่ยไปด่านโดโจสูงใช่ไหมได้ตัวของ ผลึกมานามาเยอะคุณตีบวกการ์ดเยอะยิ่งคุณตีบวกการ์ดรวมกันได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยทุกๆ20เวลคุณจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็เหมาะกับพวก late game ที่แบบว่าไปชั้นโดโจสูงๆแล้วมีผลึกมานาเยอะๆแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวขึ้นอยู่กับเลเวลตัวละครหลักซึ่งยิ่งตัวละครหลักของคุณเนี่ยมีเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยตัวของการ์ดก็จะแสดงประสิทธิภาพมากขึ้นคำถามเลยก็คือทั้ง3ประเภทนี้แบบไหน ได้พลังโจมตีเยอะสุดหรือแบบไหนทำง่ายสุดผมจะบอกแบบนี้แล้วกันหลังจากที่ได้ลอง test มาเองนะครับแบบแรกเนี่ยหรือแบบพลังโจมตี pure ๆเนี่ย ทำง่ายสุดเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือมันไม่ต้องพึ่งการตีบวกเยอะคือมันใส่ไปปุ๊บมีเท่าไหร่เพิ่มเท่านั้นเลยซึ่งก็จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลยประสิทธิภาพของพลังโจมตีมันจะขึ้นเดี่ยวนั้นเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างจากพวกของตัว เลเวลตัวละครหลักแล้วก็ตัวของการตีบวกการ์ดอย่างตีบวกการ์ดเนี่ยบางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะผ่านชั้นโดโจได้ชั้นสูงในตัวผลึกมานาก็จะมีน้อยใช่ไหมก็คือตัวของประสิทธิภาพการ์ดก็จะน้อยตามลงไปด้วย หรือบางคนเนี่ยยังได้การ์ดมาในช่วงแรกๆเนี่ยเลเวลตัวละครหลักยังไม่เยอะเนี่ยก็จะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่เช่นเดียวกันเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยคือเลเวลตัวหลักเรายังน้อยอยู่เลเวลเรายังไม่ถึง100เลยเราเพิ่งได้การ์ดมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในช่วงแรกเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใส่พวกการ์ดที่เพิ่มพลังโจมตี pure ๆไปก่อนนะครับแต่ว่าพวกการ์ดม่วงเนี่ยก็จะเป็นการ์ดพลังโจมตี pure ๆอยู่แล้วเหมือนเกมเขารู้แหละว่าช่วงแรกเนี่ยยังไงก็คือในส่วนของหมวดโจมตีเนี่ยก็เน้นพลังโจมตีไปก่อนเลยสบายๆนะครับพอสีทองแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมี option ให้เลือกเยอะขึ้นก็คือคุณจะเลือกว่า จะเอาแบบเพิ่ม pure ๆเลยหรือว่าจะเอาแบบตามเลเวลนะครับหรือจะเอาแบบในส่วนของตัวแบบขึ้นอยู่กับการตีบวกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับเช่นเดียวกันกับตัวของหมวดป้องกันแล้วก็หมวดพิทักษ์นะครับก็จะคล้ายๆกันหมดเลยก็คือจะเป็นแบบ ป้องกันล้วนนะครับ ป้องกันจากการตีบวกแล้วก็ป้องกันจากตัวของเลเวลตัวละครหลักก็อยู่ที่คุณเลยว่าคุณตั้งใจจะใส่แบบไหนนะครับให้เหมาะสมกับคุณโดยในช่วงแรกมือใหม่ทุกท่านนะครับผมจะแนะนำให้ใส่ในส่วนของตัวการ์ดม่วงไปก่อนครับเพราะว่าการ์ดม่วงเนี่ยช่วยได้เมื่อคุณเล่นไปจนคล่องแล้วเนี่ยหรือเริ่มได้การ์ดเยอะแล้วนะครับอย่างผมเนี่ย ต้องบอกว่า อันดับสูงด้วยแหละก็เลยได้การ์ดทองบ่อยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือแลกมาด้วยผมก็จะเน้นไปที่การ์ดม่วงกับการ์ดทองนะครับใส่ครบเซตได้ยิ่งดีอย่างตัวของผู้พิทักษ์เนี่ยที่เป็นในส่วนของตัวเลือดเนี่ยผมก็จะเน้นเยอะหน่อยก็คือเน้นการตีบวกผมจะตีบวกการ์ดฝั่งเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ส่วนของผู้พิทักษ์เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่สาดใส่นะคือเราก็เพิ่งได้มาใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเราได้การ์ดมาหลายใบแต่มันไม่ซ้ำเลยไงคือพอมันไม่ซ้ำมันก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่ผมก็เลยแบบใส่คละๆไปก่อนแก้ขัดนะครับอันนี้ก็คือแบบ ในส่วนของตัวป้องกันแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาซ้ำแบบครบเซตแล้วเนี่ยก็ใส่แบบนี้ได้เลยโดยเซตเนี่ยระดับสีทองเนี่ยจะสามารถใส่แบบเซต5ได้ด้วยนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูว่าใส่แบบไหนเหมาะกับคุณนะครับแล้วก็บางอาชีพเนี่ยอย่างพวกอาชีพเช่นพวกนักเวทนักธนูอย่างเงี้ยพลังโจมตีมันเยอะใช่ไหมพลังโจมตีต้นเป็นอาชีพที่แบบว่า ไม่ค่อยคริเยอะมากนะก็จะเน้นแบบพลังโจมตีเพียวๆไปก่อนแต่บางอาชีพเนี่ยก็แบบมีอัตราคริที่เยอะอย่างพวกโจรอย่างเงี้ยครับก็เน้นไปที่ตัวของการตีบวกการ์ดเยอะๆนะครับจะได้มีประสิทธิภาพเยอะๆก็ขึ้นอยู่กับแต่ละอาชีพด้วยนะครับระบบการ์ดทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเรียนรู้ระบบการ์ดได้คล่องแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะพัฒนาตัวละครของคุณได้เก่งกาจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับพลังลบจากการ์ดนะครับคุณอย่าคิดว่ามันน้อยนะครับพลังลบจากการ์ดเนี่ยเยอะพอกับตัวของอุปกรณ์สวมใส่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ผู้เล่นจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษามันไว้นะครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับยังไงถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมและอย่าลืมเล่นกิจกรรมที่ผมเพิ่งอธิบายไปนะครับในส่วนของตัวกิจกรรมซีซั่นพาลาดินผจญภัยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Paper Run นะครับได้เศษการ์ดเยอะมากเช่นเดียวกันเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ